สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำซุปครีมคีโตกันนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าเขามีเครื่องปรุงอะไรกันบ้าง ใส่เนยลงไปก่อนเลยนะคะ
จากที่เราใส่เนยละลายนะคะ พอเนยเดือดแล้วเราก็ใส่หัวหอมของเราลงไป
เราใส่ กระเทียมนะคะ ใครชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ตามใจชอบเลย
หัวหอมเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่ดอกกระหล่ำลงไปนะ
ใส่น้ำลงไปนะคะ
เดี๋ยวเราก็เคี่ยวจนสุก โอเค ส่วนผสมเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องปั่นกันนะ
ส่วนผสมที่เราได้เมื่อสักครู่นะคะ ลงเครื่องปั่น ปั่นเลยค่ะ
ปั่นจนเราว่าเขาละเอียดดีแล้วนะ ก็ละเอียดแล้วนะคะ อย่างนี้เลย โอเค ก็หลังจากที่เราได้นำส่วนผสมของเราทั้งหมดกลับมาใส่กระทะใบเดิมขึ้นตั้งไฟนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ครีมลงไป แต่ระวังตอนนี้เวลาเขาเดือดแล้วเขาก็จะกระเด็นเยอะหน่อยนะคะ ต้องระวัง ก็ตามด้วยพาร์มาซานชีส ถ้าใครชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยตามสบายเลยนะคะ มิกกี้ชอบชีสก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทย ใส่อันนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะ นี่เขาจะเริ่มกระเด็นแล้วนะคะ ต้องระวังนิดนึง เราก็คนจนส่วนผสมเขาเข้ากันนะ ใครชอบเยอะๆก็สามารถใส่เพิ่มอีกได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้ตามสบายเบคอนนะคะโรยไปข้างหน้าเลย แค่นี้ ถ้าใครชอบแบบรสชาติคล้ายๆ clam chowder soup นะคะ แบบซุปจำพวกครีมอันนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ต้องชอบ ยังไงก็ลองทำทานกันดูนะคะ เขาจะกระเด็นขึ้นมาเยอะหน่อยนะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะ เป็นครีม จะกระเด็นจุ๊บๆ โอเค แค่นี้ซุปครีมของเราก็เสร็จแล้วนะ มาตักใส่ถ้วยรับประทานกันเลยค่ะ ก็จะเป็นซุปครีมที่เข้มข้นมากเลยนะคะ โอเค เราตักใส่ถ้วยมาแล้ว เราก็จะโรยด้วย นี่นะคะ parsley flake จะเพิ่มพาร์มาซานชีสข้างบนอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะเสร็จแล้วตามด้วยเบคอนทอดกรอบของเราโรยข้างหน้าแค่นี้เอง
รองว่าอร่อยเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ใครสายคีโตต้องไม่พลาดเลย ซุปครีมอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ นี่ โอเค ยังไงมิกกี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
นะคะ บาย
จะเพิ่มพาร์มาซานชีส โอ้ sorry เราก็จะเพิ่มพาร์มาซานชีส